สวัสดีครับ ประเด็นที่จะมาพูดคุยสำหรับอเมริกันเกมวันนี้ก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นภาพรวมของ NFL ในสัปดาห์แรกแล้วครับ ซึ่งผลการแข่งขันที่ออกมาเนี่ยก็แฟนบางทีมก็อาจจะเจ็บช้ำน้ำใจ แฟนบางทีมก็อาจจะเฮกันอย่างสะใจทีเดียว ก็มาพูดสรุปสำหรับคู่ที่น่าสนใจกันแล้วกัน แน่นอนว่าคนที่ต้องพูดถึงมากหน่อยก็เป็นเคเลบวิลเลียมส์ quarterback rookie ที่ถูก draft เข้ามาเป็นคนแรกของปีนี้สำหรับทาง chicago bears ประเดิมชัยชนะได้เฉยเลยนะครับ ปราบเทนเนสซีไททันส์ 24-17 โดยวิลเลียมเนี่ยกลายเป็น quarterback ที่ถูก draft คนแรก แล้วก็เปิดตัวในสัปดาห์แรกแล้วก็คว้าชัยชนะตั้งแต่ปี 2002 หรือ 22 ปีที่แล้วนู่นแหละครับ เพียงแต่ว่าฟอร์มโดยรวมเนี่ยไม่ดีเลย ขว้างในครึ่งแรกเนี่ยพลาดเป้าเวลาปาลูกระยะเกิน 15 หลาไป 3 หนแบบน่าเกลียดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีหลายครั้งที่ขว้างแล้วก็โดนคู่แข่งนั้นปัดได้ เกมบุกของ chicago bears เนี่ยได้เพียงแค่ 148 หลานะครับ แต่อาศัยทีมพิเศษไคโรซันโตสซัดเข้าไป 3 field goal แล้วมีอย่างโจนาธานโอเว่นนะครับที่ไปเก็บลูก block punt วิ่งย้อนไปเป็น touchdown แล้วนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีเกิด pick six ขึ้นทำให้ทางชิคาโก้นั้นผ่านมาได้ ส่วนคู่ dallas cowboys นะครับขวัญใจมหาชนนั้นไล่ถล่มคลีฟแลนด์บราวน์ทางที่ก่อนแข่งเนี่ยบางที่ก็มองว่าคาวบอยนั้นเป็นรองด้วยซ้ำไป กลับได้ชัยชนะ 33-17 dak prescott นั้นเพิ่งจะต่อสัญญาราคาแพงมากนะครับ ลงสนามมาในครึ่งแรกนี่ขว้าง 156 หลา ซีซั่นที่แล้วนะครับทั้งซีซั่นเนี่ยบราวน์ปล่อย quarterback คู่แข่งขว้างตลอดเกมเนี่ยต่ำกว่า 156 หลาอยู่ตั้ง 5 คนเลยนะครับ นี่เพรสคอตขว้างไปแค่ครึ่งเกมแค่นั้นเอง แล้วเขายังขว้าง touchdown ได้ด้วย แต่จริงๆ แล้วจุดสำคัญของคาวบอยเนี่ยเป็นทีมรับเนี่ยแหละครับไมคาพาร์สันเดมาคัสลอเรนซ์เอริกเคนดริกกด sack ได้ทุกคนเลย แล้วเคนดริกเองยัง intercept แรกตั้งแต่ปี 2016 นู่นแหละครับ แล้วอีกหนึ่งตัวที่โดดเด่นก็คือเควันเทเทอร์พินนะครับ ที่สามารถวิ่งย้อน punt touchdown ในช่วง quarter ที่ 3 ได้ ก็เลยทำให้ทาง Dallas Cowboys นั้นประสบชัยชนะได้อย่างสะเด็ดน้ำทีเดียว โค้ชใหม่ๆ นี่ก็คว้าชัยชนะได้เช่นเดียวกันนะครับเจอร์ดเมโยกับไมค์แมคโดนัลล์เมโยนั้นขึ้นมาคุม new england patriots แทนบิลเบลิเชกนะครับทำให้นิวอิงแลนด์นั้นพลิกล็อก เอาชนะเบงกอล 16-10 ก่อนแข่งเนี่ยเพเทรียตเป็นบอลรองที่สุดในสัปดาห์แรกถึง 8 แต้มเลย แต่เมโยเนี่ยทำให้ลูกทีมนะครับเล่นในฟุตบอลสไตล์วิ่งสู้ฟัด แล้วก็พยายามให้ฟุตบอลมันออกมาในทรงที่ขี้เร ใช้เกมป้องกันลากเข้าเอาไว้นะครับ และครึ่งแรกเนี่ยพอดีเบงกอลเองเกมบุกก็ดูตุปักตุเป๋ทีฮิกกินก็บาดเจ็บจะมาเชสเองก็ทำตัวงี่เง่าไม่ยอมเข้าแคมป์มา มันก็เลยทำให้ทางเพทริอตนั้นตั้งทรงได้นำไปก่อน 10-0 แล้วทั้งเกมนั้นก็ได้ turnover ratio แล้วผลต่างการได้ turnover เป็นบวก 2 อีก ก็เลยได้เฮไป ส่วนแมคโดนัลล์นั้นขึ้นมาคุมทีม Seattle Seahawks นะครับ ไปเจอกับคู่แข่งอย่าง Denver Broncos ก็ปราบได้ 26-20 ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าพอดีคู่แข่งไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ แล้วก็ Seahawks จริงๆ แล้วมีเรื่องน่าห่วงนะครับ Offensive Lineman ซึ่งเดิมทีก็ยังมีเครื่องหมายคำถามเนี่ยดันไปมีปัญหาบาดเจ็บ tackle ขวาจอร์จแฟนก็บาดเจ็บนะครับ แล้วก็อับราฮัมลูคัสเองก็ต้องพักอย่างน้อยใน 4 เกมแรกของฤดูกาลนี้ ก็ต้องดูว่าในสัปดาห์ต่อๆไปนั้น Seattle Seahawks จะมีฟอร์มที่มันดูดีขึ้นได้หรือเปล่า จิมฮาร์บออดีตโค้ชดังก็ประสบชัยชนะนะครับ พา LA Chargers ปราบลาสเวกัสได้ 22-10 แต่สกอร์ที่มันออกมาเนี่ยทรงเกมจริงๆ แล้วก็ไม่ถือว่าสวยนะครับ3 quarter แรกเนี่ย เกมบุกถือว่าแย่มาก Charger เข้าไปในพื้นที่ red zone นะครับ 6 ครั้ง 6 play ได้เพียงแค่ 6 หลา แต่ปรากฏว่าใน quarter ที่ 4 นะครับ J.K. Dobbins นั้นวิ่ง touchdown ได้ มีอย่างทางแลตแมคคองกี้นั้นรับสกอร์อีก ก็เลยทำให้ LA Chargers นั้นประสบชัยชนะ ก็ถือว่าสกอร์ที่มันออกมาในสัปดาห์แรกเนี่ย หลายๆ คู่ถ้าดูทรงเกมแล้ว มันน่าจะสูสีกว่านั้นนะครับ นั่นก็คือภาพรวมสัปดาห์แรกของ NFL มาเล่าสู่กันฟังในช่วงของอเมริกันเกมกันนะครับ เพื่อต้อนรับการกลับมาของศึก NFL คนชนคนในฤดูกาล 2024-25 มาร่วมเชียร์ร่วมลุ้นในกลุ่มของไทซอนโซน ลุ้นฟรีหมวก NFL ของแท้ทุกสัปดาห์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายน